อ๋อ
ผู้มีเงินท่านนี่
ครับเอฟ ซี เตรียมผ้ามาเบิ่งลอตเตอรี่เนาะครับเนาะจะซื้อลอตเตอรี่กัน
ไม่รู้นะนี่ว่าเขาเรียกปูสูตรเจ็ดมาหาแกทุกงวดอยู่
อ่ะพี่น้อง
เก้าแปดเพิ่นซื้อ
ครับผม
อัน
อย่าลืมนะพี่น้องเด้อถ้าถูกนี่
โอ้ได้หกล้านทั้งตัวนี้
อ่าหกล้านครับผมหกล้านนี้แอด
อืม
เดี๋ยวไปซื้อมาเมื่อเช้านี่
จะหาทำบุญ
อืม
เก้าวัด
อ
ซื้อมา
หนึ่ง
ืม
เมื่อเช้านี่ยวด
ล้านบาทจำนวนเงินเก้าวัด
อืม
มีอันแสเปิ
ถ้าโชคดีนะพี่น้อง
ขอบคุณค่ะ
ลบ่ค่ะหนู
ครับ
โชคๆ
ยืมแหน่
เอาขอ
มันๆเด้อพระเจ้าอวยพรค่ะ
อ่าแล้วก็จะ
มีสเตปเปิลบ่จ้ะ
แจกผู้ยากไร้อีกห้าแสนบาท คัดรายชื่อมา
งวดนี้ว่า
ถ้า
อืม
ซื้อลอตเตอรี่หลาย
ถูกนะพี่น้องผู้ชม
อืม
ถ้าบ่ถูกก็บ่รู้จักกัน <laughs>
อันผู้ผู้ผู้ยากจนนี่บ่แจกบ่ครับ
สี่ใบห้าใบหลาย
ห้าใบคุณ
ผู้
ผู้อยากผู้อยากจนแจกครับอยาก
ผู้ผู้ยากจนนะ
อ่าผู้อยากผู้อยากจนกับผู้อยากได้ก็คือกันตัวเนาะ
บ่คือครับ
บ่คือบ่
ซื้อมาเมื่อเช้า
ผู้ยากไร้มันอยากตั้งหากนี่
อืม
ผู้อยากได้
ผู้ยากจนอีกต่างหากนี่
โอ้ผู้อยากจนคนละผู้อยากคนละอย่าง
บัดนี้ผู้ยากจนนี่นะ <laughs>
ผู้อยากจน <laughs> เอาครับท่านผู้ชมนี่ครับ
อยากได้เงิน
อ่าหยิบประสาทกินแบ่งนะครับพี่น้องเด้อ
ครับเอานี่ขอบคุณ
ครับผม
พ่อเก้าแปดหลายๆนะครับเด้อเก้าแปดพารวย
เจอแล้วนะ YouTube ก็เจอแต่ไม่รู้ว่าแกเนาะ
ขอให้เป็นโชคเพิ่นมันเนาะครับเนาะ
ครับขอบคุณครับผม
ครับผมครับผม
อืม
นี่เด้พ่อ
ครับ เอฟ ซี มื้อนี้พ่อแต้มพามาติดตามเลขปู่หนองหลักเนาะครับเนาะปู่หนองหลักที่เพิ่นเอาอั่นเอาพีดนะครับเห็น เอฟ ซี จักรู้จักบ่ครับเนาะพีดปลายพีดหักหักนะเพิ่นไปเอาเลขงวดก่อนที่ที่ที่พ่อแต้มได้เอาไปมันได้สาม สามศูนย์ห้านะ เอฟ ซี จำได้บ่ครับปู่หนองหลักนะครับเมื่อวานนี้พ่อแต้มก็มาหาเพิ่นเพิ่นไปเอาเมื่อวานนี้ครับครับมื้อนี้พ่อแต้มก็เลยมาติดตามเมืองอีกเนาะครับเนาะครับเดี๋ยวจะได้เบิ่งนำกันครับ เอฟ ซี ครับการนมัสการครับอาจารย์
กราบนมัสการครับอาจารย์
เจริญพรจ้ะ
อันเอานี่บ่เพชรเอาครับ
โอ้นั่นนี่นั่นนี่นั่น
โอ
โอ
นี่นั่นนี่
้
้เห็นแล้วครับ
บายบ่ได้บายบายบ่ได้มันขึ้นอยู่มือ
โอ้เอาศพเอา เอาศพพีดไปเฮ็ด
อืม
โอ้ขึ้นอยู่มือ
เอาเอามันขึ้นอยู่มือบ่ครับ
เมื่อวานเนี่ยมันขึ้นอยู่ตั้งแต่สองสามนิ้วเนี่ย
ครับผมขึ้นที่สองสามนิ้ว
เอฟซี อันนี้คือศพผิดเนาะครับเนาะอันภาษาไทยพอพอเตรียมเอิ้นบ่เปลี่ยนเพิ่นเอิ้นวางในภาษาไทยนะครับเนาะ
ใบใบเบิก
หัวหมูติ
ใบเบิก
หัวไทยโคราชเอิ้นหัวหมู
อืม
หัวหมูเนอะอันนู้นนะครับ
อ่า ศพผิดนี่คือภาษาอีสานบ้านเฮาเนาะครับ
นั่น
เอฟซีเนาะ
มอมก็เลยเพิ่นว่าตั้งหาก
หัวหมูต่างหากอันนู้น
อันพริกทั้งน้ำตาเทียนมาเบิ่งแหน่
อืม
เบิ่งเอาหน่อย
เอาน้ำตาเทียน
เอาเดี๋ยวแต้มทายก่อนก็ได้
บ่มีหยังมันบ่มีเห็นตัวเลขไหม
เอาหวัดดี
โอ้ย บ่ดิ
ฮะ
บางเที่ยบางที เอฟ ซี เพิ่นก็เห็นเด้
บ่
ตาดีได้ยังไง
อืม
ตาดีได้
เอา
โอ
ตาใบเสี
แอดเห็นแล้วครับพี่น้องท่าน
้
ยเนาะค่ะพี่น้องเรา
ผู้ชม
อืม
อืม
แอดเห็นแล้ว
แล้วแต่บุญวาสนาไผมัน
ม
อืมี
หกอ่ามีหกแล้วพี่น้องผู้ชมเห็นได้เห็นบ่
นั่นเห็นบ่เก้า
อ่าเลขหก
ตาดีได้
เก้าแปด
เดี๋ยวแอดจะเบิ่ง
ก็เห็นด้วยกันนี่เลข
ซูมให้เบิ่งอีก
เห็นเลย
คือเลขหกนี่เลขหกนี่เลขหกนี่
ฮะ ตัวนั้นโอ้ตัวนั้นเป็นหกบ่
บ่มันตัวใหญ่ตัวน้อยๆตัวน้อยๆ
หืม บ่
เดี๋ยวดึงภาพให้ท่านผู้ชมเบิ่ง
นี่เด็ตัวหกโอ้ยตัวนี้เป็นสองบ่แม่นบ่นี่ เอาเบิ่งเบิ่งเบิ่ง
บ่เบิ่งนำ
บ่มันอยู่ในหันได้ไง
เบิ่งนำอาจารย์ไหมเฮาเอฟซี
เอาแคปหน้าจอเนาะครับเนาะ
ไปครับอาจารย์ที่ได้
แคปหน้าจอไว้
อืม
เอานั้นมา
อืม
เอานั่นเอาน้ำอาจารย์เบิ่งบัดนี้เบิ่งใน
บ่ให้พี่น้องบ่ให้พี่น้องเบิ่งอันนี้ควบคู่กันไป
อืม
ให้ตุกคู่กันไปละ
อืม
ป้าคือตัวแดงจึ่งครึ่ง
เออมันนี่ขึ้นแดงซี่ละงวดอันสามศูนย์ห้านะ
เขาบ่เขาเพิ่น
งวดสามศูนย์ห้าก็แดงซี่ละนี่
อืมหันมาเพลงใหม่ดู
อืม เขาบ่เขาเพิ่นน่ะขึ้นจั่งซี้แต่ว่าระวังกินแต้ม
อืม
ระวังกินแต้ม
เพิ่นว่ามันชอบกินแต้ม
อืม
เจ็ด
โอ้สม
หกสอง
สมพ่อสมพ่อลง
ขึ้นแต้มขึ้นแต้มลงแต้ม
สมพ่อหลวงพี่เพิ่นหยิบลอตเตอรี่ไว้แล้วเนาะ
อืม เจ็ดหกสองกับเก้าสองบ่ครับอาจารย์
ระวังกินแต้ม
เอาหายไปแล้วโอ้นี่
เจ็ดหกสองกับเก้าสอง
เพราะว่า ผู้สวดเพิ่นนั่นละเพิ่นก็ย้ำมาเรื่อยแล้วระวังแต้ม
อื ม ครับ
ระวังแต้มขึ้นแต้มลงแต้ม
เออ เอาอัน
มันเคยเป็น
โอ้
เอาครึ่งงวดมาหนึ่งอันอาจารย์ก็ว่าขึ้นแต้มลงแต้มมันคือยังตรงเป๊ะซั่น
ครับ
เป็นวังงวด
<laughs> เป็นงวด
อืมเป็นบางงวด
งวดมื้อหนึ่งอันสามศูนย์ห้า
งวดเมื่อกี้ก็ สามศูนย์ห้าเนาะ
งวดมื้อหนึ่งสามศูนย์ห้าอาจารย์ก็เว้าความเก่าจังซี่ล่ะ
อืม
อืม
ระวังขึ้นแต้มลงแต้มแต่มันบ่ขึ้นบ่ลงเดะล่ะ
อืม
เออตรงตรงตรง
ระวังขึ้นแต้มลงแต้มอืม
ครับ
ขึ้นแต้มหนึ่งลงแต้มหนึ่งระวัง
แต่ว่าอั่นงวดนี้
อืม
ผู้สวดเพิ่นก็ย้ำจังซั่นเออ
ชัดกว่างวดหั้นเดะ งวดหั้นตัวทางล่างบ่ชัดปานใดเดะ
อืม
แม่นบ่
งวดนี้เป็นตัวเลยข้างล่างนะ
อืม
ปาด
เลขสองตัวนะ
ปาดเลขล่างว่ามันเลขตัวเดียวกันเก้าสองสองเก้า
ตัวนี้ก็ระวังห้าตัวทางใต้
เออ
<laughs>
มันคล้ายเนาะครับเนาะ
เออ ตัวทางใต้นี่ก็ระวังห้า
ห้าสองขึ้นแล้วสิ
บ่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 เว้าหลายครับอาจารย์
เออ เออเออ
อ่ะ
คืองวดที่ผ่านมาเมื่อกี้สามศูนย์ห้าตรงๆเลยเด้
อืม
สามศูนย์ห้า
ครับอย่าไปแปลหลายคันแปลไปหลายมันมันเป็นเลขหลาย
อืม
ครับผม
ครับเอาตรงๆเลย เอฟ ซี ก็พิจารณามึงครับเจ็ดหกสองเฮาก็ซื้อซื้อซับเอาเนาะเนาะครับเนาะ
อืม อืม ระวังกินระวังกินแต้มนำ
อืม ครับ
ระวังแต้มเพราะว่าผู้สวดเพิ่นว่าระวังระวังขึ้นแต้มลงแต้ม
อ๋อบาท บาทนี่หังซัดหังซัดเขียนเด้อบาทนี่เด้อ
ครับ
อืม
นะให้พี่น้องเบิ่งเอาใส่กันน้ำพี่น้อง
นี่ละ
อืมพิจารณาเบิ่งหาลอตเตอรี่ไว้
เจ็ดสองหก
เอฟ ซี เห็นแล้วเนาะเมื่อกี้นี่เนาะแน่ ที่อาจารย์ให้มา
เจ็ดสองหกเก้าสองแต่ว่าตัวเก้าสองนี่
เอ้าหนูเขียนผิด
อาจารย์ว่าอาจจะเป็นห้าบ่ครับ
อ๋อ
เก่ากับห้าตัวเดียวกันนะเลขสวดนะเลขเลขสวดเก่ากับห้าตัวเดียวกัน
เจ็ดหกสองตัว
เขียนแต่เลขผิด
อ่ะ
เอาหากับเก้าหากับเก้าคือเป็นตัวเดียวกันครับ
เอ้าเจ็ดกับหนึ่งตัวเดียวกันแปดกับสามตัวเดียวกันเลขสวด
โอ้เลขสวด
เออถ้าเลขสวดมันจะเป็นเท่านั้น
ครับ
เรียกเขาเรียกศพพิษบ่
ศพ
เออ
ศพ
พีด
ศพผิด
ศพพีไทย
ศพพิษนะ
เลขสวดมันจะเป็นเท่านั้นเออเก่ากับห้าตัวเดียวกันแปดกับสามตัวเดียวกันหนึ่งกับเจ็ดตัวเดียวกัน
เบิ่งแล้วบ่พ่อเฮ็ดให้เอฟซี
แต่ว่า อัน
ผมเบิ่งนำแหน่
เอาเอาอาจารย์นั่นแต่ว่าอันอยู่ในโทรศัพท์กับอยู่ในอันนี้มันคือบ่คือกันครับ
อืม เอา
นะ
ไปเลยขึ้นมาในแบน
มันคือขึ้นราคามันคือขึ้นแดงครึ่งครับครับ
เจ็ดหกสอง
ว่าบ่
อ่ะเจ็ดหกสองกับเก้าสองพี่น้อง
เก้าสองบ่ครับ เอฟ ซี นะเอาเบิ่งเอาเนาะครับเนาะตามนี้
พูดว่าตัวแดงจึ้งเครื่องได้พี่น้องบ้านเนี่ยเอามา
อืม
อันอันนี้ห้างแดงคักบาดนี้
เบิ่งกัน อืมคักแห้งแดงคัก
งวดที่ผ่านมากับ เอฟ ซี ได้ยินนะพ่อเตรียมบ่แล้วเนาะครับเนาะ
อืม
ปู่เพิ่นได้มาสามศูนย์ห้าครับตัดเหรียญเขาทั้งบนทั้งล่างนะครับ เอฟ ซี ครับเหมือนนำกัน
เหมือนกันตาดีได้
อืม
<laughs>
ตาดีได้ตา
<laughs>
มัน
ร้ายเสีย
บ่แม่นตาดีได้แล้ว
แข้งมาพี่นะอาจารย์จังหน่อยแข้งมา
บ่แม่น บ่แม่นตาดีได้แล้วครับ
ตรงๆ
มัน
ครับ
อันนี้มันนี่ขึ้นแดงๆสีเลยบ่ครับนี่
เอาตรงๆหันเอาตรงกับโป
เออขึ้นมาจังซี่แหละ
อืมเพิ่น
จะขึ้นให้เห็นเลยแล้วขึ้นแล้วก็ลงหาย
อ่ะท่านผู้ชมแคปหน้าจอไว้พี่น้องบัดนี้
โอ้ โอ้โอ้ขึ้นมาแล้วก็หายเลย
เพิ่นสวดสวด
เออขึ้นมาแล้วถ้าพอถ่ายรูปติดแล้วก็หาย
โอ้
โอ้พอได้ถ่ายรูปติดแล้วก็หายเลยบ่อาจารย์
แล้วก็ลงมาที่แล้วแล้วแล้วก็บ่มีแหม
โอ้
เออ
โอ้
เออเออจังว่าผมถามมาอยู่ผานคือบ่มีอยู่อันศพพีดคือบ่มี
มันก็ขึ้นขึ้นมาตรงนี้แหละเนี่ย เออ
รูปรูปเมื่อรูปที่อาจารย์ถ่ายมาในโทรศัพท์นั่นมันขึ้นจากนี่บ่
เออ
โอ้ เอฟ ซี
ขึ้นขึ้นจากนั้นแล้วขึ้นมาแล้วก็พอแล้วก็ลง
ขึ้นจากนี้แม่นบ่ครับ
ขึ้นมาแล้วก็ลงแล้วหายไป
อืมขึ้นแล้วก็ลง
ขึ้นมาขึ้นแล้ว
ได้บ่อาจารย์
เออแล้วก็หายไปเลย
ก็ลง
อืม
นะครับเนาะ
<laughs>
อ้าวแสดงว่าอาจารย์ฟ้าวไทยได้ติดที่พี่น้องชม
อืม ครับ
เจ็ดหกสองกับเก้าสองหรือตีเป็นห้าสองก็ได้
อันนี้ภาษาอีสานบ้านเฮาเอิ้นศพพีดเนาะครับเนาะที่มันหักเองนะครับ
อ่ามันก็มีงองอกอยู่พี่น้อง นะได้จากตัวนั้น
จะจะขึ้นจะขึ้นมาพอเห็นแล้วก็ถ่ายรูปติดแล้วก็มันก็ลงหาย
อืม
ครับผม
ครับ
อื
โอ้
<laughs>
ม
โอ้พอถ่ายแล้วแล้วมันก็จางทีครับ
เออจางบ่เห็นเนี่ย
จางหายไปเลย
เออ
อืม
ขึ้นอยู่นี่แหละเนี่ย
อ๋อๆเดี๋ยวๆๆ
เดี๋ยวครับให้เอฟ
คือ
ซี เบิ่งคัก
เออ
คือเป็นเงาๆอยู่บ่ครับ
ๆเอ้า
เงานั่นเทียน
เอ้าคือโอ้คือหาย
อืมดับซื่อๆโทรศัพท์ดับ
โทรศัพท์มันมอด
โทรศัพท์มอดอืม
พิจารณาเบิ่งเอาหาลอตเตอรี่ไว้
ครับผม
ถ้ามักก็จัดไป
อืม
ครับ
ค่ะแม่นอยู่ค่ะ
<laughs> เออ
โอ้เลข
โอ้
ปอ
เออ
บัดบัดนี้มันหายไปได้แม่นบ่ครับอาจารย์
เออหายไปเลย
โอ้เลขสวยงาม
โอ
งวด้นี้เห็นชัดเจนก็กูงวดนะพี่น้องเนาะ
เออ จัง
งวดที่แล้วหันยังเป็นเรื่อง
แต่แต่งวด
ก็
ล่างอยู่เลขสอง
นี้เป็นเป็นสีม่วงๆบ่บ่
ก็แปลกกันเนาะครับ เอฟซี
อืม
เนาะ
อันนี้ออกเป็นสีม่วงๆสีแดงกับบ่แดง
เธอเธอเธอ เธอเรียกกันขึ้นมาเป็นตัวดำขึ้นมาตัวก่อนเป็นตัวดำบ่แต่ว่าเป็นตัวเลข
โอ้ครับผม
เออเพิ่นเอิ้นไปว่าแม่นบ่แม่นบ่มันบ่แม่นตัวนี้น้องปู่
โอ้คืนที่แรกเป็นสีดำ
ครับผม
เออมันบ่เป็นตัวเลขมันเกาะกันเบิ่ง
อ่ะส่วนมากนี่ถ้าเลขมาที่แท้นี่ก็จะเป็นสีแดงอมชมพู
สีสีนี้สีสีนี้ก็สีแดง
อ่ะ อ่ะ
อันนี้มันก็ขึ้นแดงงามปานเขียนเอาเลยครับ
ครับ
อืม
อืม
ขึ้นมาจังซี่เขาบ่เขาขึ้นมาจังซี่ตลอด
แม่นบ่ครับ
เออ
เป็นเงาขึ้นมาเลยติ
ของเพิ่นของเพิ่นสวดจะขึ้นมาจังซี่ตลอด
ได้เอานั้นอันได้เอาอัน
อืม
เอาเงินห้างเฮ็ดคือเก่าบ่ครับเอาเงินห้างสอดไตบ่ครับ
เงินห้างคือเก่านะเงินห้าง
โอ้เงินห้างสอดเอาไว้ไตคือเก่า
อืมเงินเงินห้างตุ๊กตุ๊กตายันกัน
ตุ๊กตาคู่
อืมตุ๊กตาคู่
กับตุ๊กตายันกัน
ปันตาซิ่ง
ตาคู่
อืม
อาจจะไปหาอยู่ตลาดนั้นหนองคายสักอันสักคู่อยู่
ฮะ
<laughs> ยาชาสับนี่
โอ้ยเอานำผมนี่ผมจะเอามาให้
<laughs> ไว้
เอานี่เมียท่านผู้ชม
ข้องูสิง
เออเอาไว้เอาไว้
ตีออกมาเป็นตัวเลขนะครับผม
เอาไว้ ผาดปากบาท
งวดวันที่หนึ่ง
ครับครับแม่นแม่น
สวดนะ
สิงหาคม
อืม
โอ้ย
สองพันห้าร้อยหกสิบห้าได้พี่น้องเด้อ
พิจารณาเบิ่ง
ครับ
อืม ดวงคนมันบ่รวยพร้อมกันลางเทื่อก็บ่มักก็มีลางเทื่อ
ครับผม
เออ
แม่น
ก็มักก็มี
แม่นอยู่
แม่นครับ
แม่นแม่น
ครับแม่น
เออ
แม่นอยู่ดอก
ผู้มักก็มีเนาะอาจารย์เนาะ
อืม อืม
เอ้ย
เอาผู้มักก็จัดไปแล้วพี่น้องผู้
เอา
เออ
ชม
มักก็จัดขัดก็ผ่าน
ห้าผู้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 มักจัด
เออ
เอา
อืม
ผู้มักก็จัด
บ้าง
อืม
บ้างลงเนี่ย
นะ
เอา
เอฟ ซี อั่น
เบิ่งอีกครับ เอฟ ซี
เอฟ ซี พอเพชรบัดเขียน
เอาทับกันไปรถพี่น้อง
เออ
อืม
บัดจีไปตีลังกาเบิ่งนี่ล่ะ
อืม
เจ็ดหกสองแล้วเนาะครับเนาะ
ตายเอียง
เออ
เก้าสอง
เดี๋ยวเบิ่งทีละคนก็ได้
ครับเอฟ
เอฟซี
ซี
เอา
ทีละ
เอา
สรุปไปพร้อมกันโลด
เออ
เออเอาเอาเบิ่งเบิ่งนำกัน
หล่น หล่นยากกันอันนั้นเบิ่งแล้ว
เอาเบิ่งแล้วบ่เบิ่งยังอีก
เขียวตัวแดงกิ้งครึ่งนี่
ครับ
เจ็ดหกสอง
เอาคันบอกตัวสีแดงๆ
อืม
เลข
เอาสีเอาสีแร่ๆ
พี่ไทยท่าน
เบิ่งอีกครับ
ก็ได้
ผู้ชม
เอฟ ซี
อ่ะ
อ่าเอาสีแร่ๆก็ได้
เอาสีแดงก็ได้
อืม
ไม่ต้องเอาสีนะครับพี่น้องผู้ชมเอานี่ครับเอาไปพิจารณาวิเคราะห์ดีๆ ซึ่งงวดที่แล้วของพระอาจารย์เพิ่นไปเฮ็ดมากกะสามศูนย์ห้าตรงๆนะพี่น้องผู้ชมอ่าสามศูนย์ห้าก็ตัดเลนกับเขาทั้งบนทั้งล่างงวดนี้พระอาจารย์เพิ่นไปเฮ็ดมาเมื่อคืนนี่ตีสามก็สิฮอดบ้านนะพี่น้องผู้ชมอ่าก็สิฮอดบ้านก็ได้เจ็ดหกสองกับเก้าสองอ่ะอาจจะเป็นบนเป็นล่างหรือจะแตกสามตัวก็ได้พี่น้องพิจารณา
ครับ
อัน
วิเคราะห์กันดีๆเด้อพี่น้องเด้อ
อันสองตัวชอบเป็นล่าง
อืม
ชอบเป็นล่างพ่ออาจารย์
เออเออเป็นเป็นเป็นล่างเป็นล่างเนี่ยมันจะกินแต้ม
ชอบเป็นล่าง โอ้
ครับโอ้จะขึ้นแต้มลงแต้มมันสิบ่อาจารย์
อืม
อืมเออขึ้นแต้มลงแต้ม
อืม
ไป
ตามที่สวดอันก่อนนะมันจะขึ้นแต้มลงแต้ม
ครับครับ
ครับขึ้นแต้มลงแต้ม
ตามที่สวดเที่ยวก่อน
โอ้เป็นจั่งบุญแม่เนาะอาจารย์เนาะ
เออเป็นยังบุญนะ
ครับผม
หาลอตเตอรี่มาลอตเตอรี่เห็นหันมาตะกี้แวบ
อืม
ลอตเตอรี่ไปแล้วบ่
ๆอืม
รถรถตัวนี้ไปแล้วโอ้ฝ่าวเนาะ
ครับ
รถตัวนี้ฝ่าว
ก็เอาขอกราบขอบพระคุณอาจารย์หลายๆเด้อครับเด้อที่หาแนวทางมาให้เนาะครับเนาะ
อันลอตเตอรี่ฝากครับผมอ่ะบ่เป็นหยังครับผม
อ่าโชคลำลำรวยรวย
เออ ครับผมครับผม
รวยรวยเฮงเฮง
ครับผม
เอาแคปหน้าจอให้เบิ่งครับ เอฟ ซี นี่คือเลขเอาใบศพพีดไปเฮ็ดเนาะครับเนาะ
นะเอามาให้เบิ่งอีกนะ
ที่พ่อแต้มเอาให้เบิ่งอะเนาะครับเนาะ
ให้พิให้ เอฟ ซี เพิ่นพิจารณาอีกรอบนึง
เอาเอาเบิ่งไว้เป็นแนวทางนำกันครับเอาสุดท้ายท้ายสุดพ่อแต้มมีแค่นี้นะครับเด้อขอ
อ่านี่ครับท่านผู้ชม
เอฟ ซี ทุกคนโชคมันกันเนาะครับเนาะถูกหวยรวยเงินกันเนาะครับเอฟ
เอาตีได้นี่แล้วพี่น้องเด้อตีเอาได้นี่แหละ
ซีเนาะ ครับสุดท้ายท้ายสุดพ่อแต้มก็มีแค่นี้
เอฟ ซีเห็นเป็นตัวใดหมุนให้อีกรอบนึงก็ได้
ขอกราบสวัสดีครับ
อ่าครับผมหกแปดกับหกสามนะพี่น้องหกสอง